หือ เออพูนพูนพูนลมหัวกูดเฮ้ยพูน อยู่เทิงผ้าพูน ลมหัวกูด
โอ้มันเป็นลมหัวกู
อืม หัวหน้าโพ
เอาขอเสียงตบมือให้ ปืนสไนแน่พี่น้อง เอาดังๆพี่น้องดังๆ
เออไปละสู
แตกวื่นเลย
โอเคเนาะอันนี้เป็นความสามารถพิเศษเนาะของ
ทางเทิงเขาบ่ได้เบิ่งซะการแสดงนะ <laughs>
อาหลานน้อยเนาะผู้มีน้ำว่าวาน
สไลเดอร์แย่งซีนเบิด
บุญมี นาคจำปาทองอดีตจากมสไซภูทองบรนันเนาะ ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษที่น่าส่งเสริม
มาเที่ยวงานพระธาตุโพนพี่น้อง
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือรายการแสดงศิลปะบทฟ้อนเนาะรวมไปถึงศิลปิน
มือเปิดงาน มากมากก็เกือบปิดงาน
บทห้องบทเพลงเนาะและการกิจกรรมในการเทศดนตรีพื้นเมืองมอนี้ก็ถือว่า
หัวหน้าผู้
จบครบบริบูรณ์บรรทัดเนาะ จากนั้น จากวันต่อไปเนาะเชิญทั้งขบวนฟ้อนเนาะแต่ละขบวนเนาะรวมไปถึงทั้ง ขบวนองครักษ์เนาะที่การเตรียมเตรียมความพร้อมจะเข้าสู่พิธี ภายงานอย่างเป็นทางการเนาะเชิญทางคณะรับผิดชอบเนาะ เชิญขบวนฟ้อนทั้งหมดทั้งมวล เนาะ มาอยู่ ทาง เมืองไซบุทองเอาเนี่ยเนาะซึ่งการทางแผนกเจ้า บรรดาสื่อโซเชียล เจ้า เชิญกันให้พิสอบเนาะอาจารย์ทองเสเนาะจัดสรรมาตามลำดับเนาะเจ้าเจ้าขออนุญาตเชิญ
เออเฮ้ยหันหน้าใส่กันเลย งานคล้ายนะ แล้วมันย่างทะลุบ่ได้บ่นี่
สำหรับขบวนฟ้อนแต่ละขบวนฟ้อนขออนุญาตเชิญ เจ้า จัด
ร้านขายของก็จะก็จะเป็นหลาย
เข้ามาทางด้านในจัดแถวงามๆในบัดนี้เด้อเด้อ เจ้ากับขออนุญาตเชิญ โอ้ยมาได้ทางไหนบ้างเลย มาต้องขบวนทอดนั่นก็ได้ ไม่ได้ธรรมดาเพื่อนก็ดีโอ้ย เออผมเป็นอย่างนั้นเออมันไปสักจากก็ได้ตอนนี้บางขาวทอดเลย เออแต่เป็นความที่ดีขออนุญาตเชิญอีกพันกระดังสำหรับขบวนทอดแต่ละขบวนทอดขออนุญาตเชิญ เป็นแต่มาได้เด้อเด้อเออใครจะเป็นเบื้องหลังสถานโอ้ย เอากาขออนุญาตชักเข้าทางผู้ทรงพื้นด้านหลังเจ้าเออขออนุญาตทั้งลูกหลานขบวนฟ้อนเจ้าขบวนแห่องครักษ์
ฮะ น้ำอ้อยนะ น้ำตาลก้อนนะ
ปีหน้ามาทั้งคณะประธานเจ้า ปีหลังไปทางท่านผู้ทรงกับพวกเป็นอย่างต้องกับสันทั้งนั้นกันไหนเพราะว่าเพื่อนกันยัง โดยโดยอันขออนุญาตได้ลูกหลานเด้อ สังเกต เสียงที่ที่สุดบ่บ่ให้ลูกเด้อ อันนี้ว่าอีตา อีตาลูกที่สอง
<coughs>
บอกบอกอย่างนี้
โอ้ย
เออถอยลงอีกถอยลงอีกทั้งนั้น
ไอบาดได้ก็เจ็บหัวบาดนั่น
เอ อ ปฏิบัติทาง
สิรอดอยู่บ่วะ
เด้อ เอาไปงานอันนี้ก็เพื่อจะเป็นงาน อันสองกับอย่างท่านคณะประธานผู้ นั่งอยู่ทางด้านหลังท่านจะได้
สาวหาพันบ่
เดินจัดงานของลูกของหลาน
สินแต้มนะเฮ้ย ซื้อใน TikTok อะปืนละสิบเก้าบาท
สาวใส่ทองเขาก็ได้ เอ
<laughs>
อ เรียนแล้วเจ้าก็นั่งอยู่ทางหลัง บาสวาได้แต่ผู้นั่งอยู่ข้างหลังก็มองเห็น
ฮะ
เอาไปที่ขออนุญาตเรียนเชิญในบางท่านเป็นขบวนพ่อ
สามสิบห้าพัน
เอาขออนุญาตเรียนเชิญ เอาต้องต้องแดง
แนมหาแนวกินก่อน
เจ้าเจ้าเพื่อความสวยความงามและก็เพื่อ เอิ้นว่าให้มันออกมา แบบสมบูรณ์แบบเนาะในงานวันนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นงานที่ พี่น้องเศร้าเมืองสมุทรทองก็คือพี่น้องเศร้าแขวงสะหวันนะเขตเนาะได้มีความ เอิ้นว่า
พี่น้องป้องปาย วันเปิดงานพระธาตุโพนพี่น้อง แต่ละปีนะคนหลายเดะ ปีนี้คือคนบ่หลายวะ แต่ว่าร้านค้าร้านขายนี่ อื้อ โอ้มันมืด พู้นน่ะพู้นทะลุไปพู้นเบิดพู้นทาง ร้านขายของ กะเทยเห็นผู้ชายรื้อเสื้อขึ้น
ขอตักเตือนว่าตัสโรคาไอให้สวงเศร้าเว้าเอื้อตัสโรคาไข่ให้งอบเออตั้งตามต่อ ให้ยาบออกแต่มือนี้ในเนื้อในคิงไปเด้
ร้านเสื้อผ้า
อสาธุบุญกับบุญตูบุญ
บ่แม่น ร้านเสื้อผ้านี่บ่แม่นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พู้นบ่นี่นะ ขี้คร้านเลาะเดะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ แหนมมาดูแม่ มาบ่ทันอั่นเบิ่งการแสดงเขาซ้ำพี่น้องเอ๋ย มาเพราะว่าเขาแล้วเบิดละ
ยังยังพอดได้พวกพอดก็ได้เบิดได้
หึ
เพื่อพวกพอด
เบิดแล้ว คือได้มีโอกาส โอ้
บ่ได้เห็นแต่โดดแฮง หลายงานก็บ่เห็น
ส่ำนั้นก็หายติ งานใหญ่แรงเนาะ งานใหญ่แรง ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะลีเสื้อผ้านี่หลายอีหลีหรอ โอ้
ยายดาวก็มากัน
จะดาวมากับลูกบ่
สุภาพนะนั่งหลังเทพไทยเฮาน้องดาวบอกว่านั่งหลัง มันเต็มเลยข้างในนะ แล้วก็นั่งหลัง
เฮ้ยไปเลาะโซนน่ะปะ
สไลเดอร์
แม่ เลือกเอา เลือกเบิ่ง ตลาดเสื้อผ้าเนาะ พูดแม่ เลือกเบิ่ง ปวดหัวเด้ ปวดหัวแถมเป็นหวัดอีกแล้วสิกินอิหยังได้บัดนี้วะ หนูได้นะ
พุ่นมะพร้าว
อืม นี่เขาเจ้าจัดโซนน่ะแบบ
อืมแต่
มีความคิดทางนี้
บ่กินข้าวปีนี้โล่งแต่เก่านั่นเนาะมันบ่ทันฮอดมื้อวะ
สายพุ่นเขาเจ้ามันยังยับกับปุ่นได้ เออ ปีนี้โล่งอะไร
แต่เก่านั้นแน่น
เนื้อซื้อเป็นโลนี่เจ็ดสิบ
อืม
เอาเอาแบบใดเอาเป็นโลหรือเอาเป็นจุด
เป็นโลมันก็เจ็ดสิบมันได้หลายแต่มันแพงนะบัดนี้เขาซื้อ
แม่ กินอิ่มเลยนี่
อาเทนว่ายังไปฝากคน
ไปฝาก
แบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้ กินยังเขาไปนั่งเอาเด้อเพอเขาเปียกเขาปุ้น เขาเพอบ่ เฮ้ยเพอน้ำตกแล้วนี่เฮ้ย เล่อีกแล้ว ไปยืนนี่ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วดิจ่ายแล้ว
แล้วเราก็ไป เดิน <coughs> โอ้ย ญี่ปุ่นเข้าเบิดแล้ว นำผู้บ่าวนะแม่
อืม
อย่าหว่านเสน่ห์เด้อความงามนะ
อืม
ย่างซื่อๆเบิ่งซื่อๆแนมซื่อๆห้ามหว่านเสน่ห์ มีผัวแล้ว <coughs> ก็ส่ำนี้แหละเนาะแม่
อืม
คือจอมันกว้างกว่าเก่าเนาะ
เออพวกเก่า
หรือว่าเป็นนำ มันเป็นนำอันนี้บ่แบบเขาเจ้าเทพื้นแล้วแบบมันแบบจัดโซนแบบว่า
เออมันแหละคือพวกเบาะ
เออ แต่ละปีนั้นแคบแคบย่างไปโซนใดก็ได้ นี่ทางนี้ก็คอนกรีตนี่
อ่า เออเลยเป็นพวก
ย่างทะลุไปนี่ปะไปเบิ่งว่ามีหยัง เสื้ออิหยังนะ เสื้ออิหยังเกาะ
เสือลูกไม้ไล่ดอกไม้
โอ้ยมัว ย่างแม่ ย่างก่อนโลดงามๆคืออีแม่น่ะออกหน้าโลด <coughs> มาเบิ่งไว้
อืม
ว่าทางใดมีหยัง มามื้อหน้าเราจั่งบ่ต้องเลาะหาเมื่อย
อ่า
เราก็ย่างใส่โลด
แม่นเด็ดมาแล้วว่าเขาจะได้
แม่น มีแต่ร้านเสื้อผ้า
อืม แต่เก่าเนี่ยเขาเอาไปตั้ง
ซะส่วนใหญ่
เขาเอาไปตั้งปูแต่เก่าเนาะมาเด็ด
แถมฝนตกอีกปีนั้นน่ะ
เออเปิดเพื่ออันนี้ก็แหละข้อมันคือแม่
ฮะ คือย่านกล้องล่ะอีหล่า
อืม
แม่แม่นตาแม่
อืม
แม่นตาสายตาผู้เฒ่ามีบ่แม่พามึงดู
แต่ตาสายตาผู้เฒ่านี่อยู่
เสื้อผ้า เสื้อผ้า มีแต่เสื้อผ้า
ใครบอก
แม่ใหญ่สอน ผัวหายจักผัวอยู่ไสบัดนี้
จักจะสิไปอยู่เชียงใดเออ <laughs> อยู่ได้เนาะนาง
เห็นมาแต่ไส
<coughs> เห็นใน TikTok
ตอกหรืออิหยัง
อือ
เออ
อีแม่ก็ซื้อช่วยลูกแหน่กว่า ลูกอุตส่าห์เป็น เอฟ ซี
เออ
ซื้อโลดซื้อหยังก็ซื้อ
ที่ก็จะสิชื่อหยัง
จักไปหาเบิ่ง
แล้วมันเปิดงาน
ถุงตงถุงตีนน่ะ พู้น เอาไปซื้อช่วยลูกช่วยหลาน ช่วย เอฟ ซี <laughs>
เรียบหมวก
มีหยังบาดนี้
หมวกข้างหลังเนี้ย
มากับคนดังก็แนวนี้แหละ มีแต่ผู้ขอถ่ายรูป อืม
เออเข้าเด้มันเป็น
สายเบิ่งค่ะ
มันดอกทองอะแม่เออดอกทอง
อืม
เออ คือว่ะ
อีแม่ใส่แว่นตาดำกลับไปแม่หัวหน้ากะหรี่คักๆเลยแม่เอ้ย
คือว่า
บอกคือดิแม่ตัวเนี้ย
แม่ อีแม่
ฮะ
ไปพ้อ เอฟ ซี ทุกร้าน เราสิบ่ได้ซื้อทุกร้านบ่นี่ <laughs>
เออเออห้าสิบเลยนะห้าสิบห้าบ่นะ
แมนด้วยจะหาสิบ
น่าเห็นบ่
อืม เอาเลย เอาแน่อยู่เพื่อเพื่อนตามเหาะเสือเหาะเนาะ
อืม
เลแล้วเลแล้วเสื้อลุงไม้ทุกโตเจ็ดสิบพันกีบเจ็ดสิบพันกีบเลแล้วเลแล้วเสื้อลุงไม้ทุกโตเจ็ดสิบพันกีบเจ็ดสิบพันกีบเลแล้วเลแล้วเสื้อลุงไม้ทุกโตเจ็ดสิบพันกีบเจ็ดสิบพันกีบ
ร้านลิ้นรถมันบ่อยากอันนี้คือกันบ่อยากเล่น
ไอ้แน่แต่ว่ามันเด็ด
ลูกก็นะคุณมีลูก
นี่ผู้น้อยๆนี่ขึ้นไปอยู่ในสไลเดอร์
สไลเดอร์อยู่เทิง
ขึ้นบ่
มันแตกตุ้มมันก็ได้ไหลลง
มันไหลลงมาเลยเนาะ
อ๋อ
ประมาณจะคนตอนมันเทลงมาน่ะหลายบอก
มันเทออกเลยแม่นบ่คนน่ะ
เพราะว่ามันขึ้นแล้วมันจะละมันจะเงียบนั่นนี่เนาะมันก็ต้องเทอยู่แล้วเอาน่ะอยู่เว้ยน่ะอยู่มองกันนั่นพี่
เทมันลงมาเบิดอยู่ซะคนน่ะ
อ่านสไลเดอร์เลยเว้ยออกเอง
พ้อ เอฟซี
เพิ่นไปเต้นอยู่ไสแหละ
อีกแล้ว อีแม่ก็เอาหมวกออกนะกลัวแม่ เอาหมวกออก
เอฟ ซี เอฟ ซี
เออเอาหมวกออก โอ้ยผมผม
เอฟ ซี คุณแม่ไปนั่งไปยืนหาคุณเจ้า
เออปัดผมลง
เออ เอาเอา
เด้นั่นผัวเพิ่นมาแล้วนั่น ล้าง
ขอถ่ายรูปแน่
นั่นไปยืนถ่ายรูปก็ยัง
คนดัง ติดตามเพิ่น
อยู่วัด อยากกินข้าวกับเงินตั้งแสน เบิดก็บ่ต้องกิน
ใจ
โดยโดยขอบใจหลายๆ
ให้เฮงๆปังๆ ดังกว่าเก่า ไป